สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรนะครับเช้านี้วันที่สิบเจ็ดพี่น้องตื่นตั้งแต่เช้าคุณยายแตนยายแตนนี่พาไปออกกำลังกายไปเบิ่งเลยครับน้องพลอยน้องเพชรออกกำลังกายบนรูวิ่งรูวิ่ง
โอเคนะคะ
กด
เดี๋ยวยายติดสตาร์ทก่อนนะ นี่ เปิดเครื่องแล้วนะ อ่ะหนูจับตรงไหนอ่ะจับเออจับเอวกันตรงนี้ก็ได้นี่พี่พลอยใบดีๆนะ <coughs> ไหนนะ ไหนนะ
กดกดกด
อ่ะโอเคเออกอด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 เขาหน่อย
กด
อ่ะโอเคจะจะไปยังไง เดี๋ยวยายอันนี้ก่อนนะ ยายสตาร์ทก่อนนะคะ น้องเพชรนั่งอยู่เฉยก่อนนะลูกนะโอเคไหมลูก
โอ้หนูเจ็บ
โอเค อ่ะอันนี้พี่พลอยยืนตรงนี้ก่อนพี่พลอยก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะ ระวังนะ สลับขานะ
เขีย
ไปแล้วนะพี่พลอย พี่พลอยไปแล้วนะ ขึ้นมาลูกขึ้นมาอ่าขึ้นมาจับพี่พลอยจับพี่พลอยจับนะโอเค โอเคออกกำลังกายจับบ่ากันลูกจับบ่ากันอ่าโอเคโอเคจับยายก็ได้ อ้าว <coughs> ออกกำลังกายนะคะ ไปเบาๆค่ะ ไปเบาๆให้เด็ก เล่นด้วยนะคะ ฝึกกันออกกำลังกายนะคะ อ่ะหนูจับตรงนี้ถึงไหมอ่ะข้างนี้ถึงไหมลูกข้างนี้ถึงไหม
เอ๊ะ
โอเค <laughs> นี่ไง ถึงอยู่ ออกกำลังกายกันค่ะ อ้าวฝึกวันเดียวนะคะนี่วันที่สอง เมื่อคืนนี้ยายก็มาวิ่งคนเดียว ตอนนี้ให้เด็กมันวิ่งด้วย เด็กตื่นแต่เช้าค่ะ อ่าฝึกต้นขา กำลังแขน ได้ทั้งปอดได้ทั้งหัวใจนะคะการวิ่งออกกำลังกายเหยาะๆตอนเช้านะคะ เอาแค่นี้ไม่ต้องเร็ว ขณะนี้ได้หนึ่งนาทีแล้วค่ะ หนึ่งนาทีแล้วค่ะ อืม หนึ่งนาทีแล้วค่ะตอนนี้ รองเท้าวิ่งหนูยังไม่มีเลย รองเท้าวิ่งออกกำลังกายหนูกับยายยังไม่มีเลยเราต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะคะตอนนี้ อะไรคะ พอแล้วเหรอลูก พอแล้วนะ เดี๋ยวยายเอาลง อะจึ๊บอ้าวปึ๊บ เดี๋ยวพี่พลอยลงก่อนฮึบโอเค ได้สองนาทีนะคะ อ่ะหนูไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวยายจะออก ยายให้เปิดเปิดแล้วลูก เปิดบอก มายายเปิดประตูให้
และนี่คือความน่ารักความสดใสพี่น้อง พี่น้องบ่บ่อันตรายเด้อ เออ มันมีหลายๆคนอาจสิเป็นห่วงเป็นใยในว่ามันอันตรายบ่ขึ้นไปเล่นเทิงลู่วิ่งแบบนี้นะครับบ่อันตรายดอกนะครับ คุณยายแตนเราก็ดูแลอย่างดีเบิ่งอย่างดีแล้วก็บ่ได้ไปกดความเร็วที่มันเร็วเกินไป มันสามารถที่สิ control ความเร็วได้นะครับ ก็ถือว่าฝึกน้องในการเดินนะครับในการต่างๆ อันนี้มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเป็นสิ่งที่บ่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่อันตรายมันบ่แม่นนะครับ มันปลอดภัย มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่บ่แม่นว่าปล่อยเด็กน้อยมาเล่นอย่างเดียวนะครับ โอ้ย เอาเบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรมาให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งกัน